โอเคครับผมทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่ในเกม FIFA ONLINE สี่ ของเราเช่นเคยครับ ซีรีส์ ฟูลทีม เลสเตอร์ซิตี้ ของเรากลับมาแล้ว ปีท็อปเท่านั้นที่จะครองทีมผมต่อไป ผมจะไม่เปลี่ยนทำทีมแล้วทุกคน ถ้าผมจะเปลี่ยนห้ามผมด้วย คอมเมนต์ด้วย มึงอย่าเปลี่ยนทีมนะ AHLEX บอกงี้นะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นดอง ไอ ดี นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ดองการ์ด เออ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะทุกคน เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันว่าเราจะได้เสริมตัวไหนบ้างในคลิปนี้ แต่ผมไม่ได้ไปหมุนไอ้นั่นนะ เสียดายอยู่เหมือนกัน หมุนไอ้เหรียญที่มันให้หมุนอะผมไม่ได้หมุนทุกๆเดือนอะผมเก็บไว้ผมไม่ได้หมุน <laughs> อันนี้มันยังไม่มีใช่ไหมเนี่ย น่าจะยังนะ อุ้ยเรามี Star Point หมื่นเก้าเลยนะ ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย Star Point ซื้อนี้ได้อยู่นะ หมื่นสองพันห้าร้อย ได้เงินสุ่มเงินหนึ่งพันอ่าหนึ่งร้อยถึงสองพัน เอ็ม เนี่ยไอไอเหรียญเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ ปีอันนี้ปีอะไรอะน่าจะปีที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้เดือนน่าจะเดือนที่แล้ว อันนี้สิบเอ็ดเหรียญเลยนะ ดูดิผมผมผมชอบหายไปช่วงหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยเหรียญ เอ็น อาร์ ก็ยังมีเห็นไหมเหรียญเยอะมากนะครับ มี Star พง Star Point ไหมเนี่ยไอคอน ที เอ็ม อันนี้เอาไว้ใช้แลกที่อ่าไอคอน ที เอ็ม ใช่ไหมน่าจะใช่หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยขอโทษขอไปคำหยาบล่วงหน้านะทุกคนมีแค่สิบเจ็ดชิ้นหนึ่งเหรอน้อยมากหนึ่งสัปดาห์จริงปะเนี่ยแต่เงินน่าจะเยอะอยู่โหน้อยมาก ผมไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน น่าจะดองไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ด้วยมั้งแต่อันเนี้ย login มันขึ้นเป็นเดือนใหม่แล้วไงอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันดูครับทุกคนมามีอยู่สองหมื่นสองนะ มาดูกันว่าจะได้ตังค์มากี่บาทสำหรับประมาณห้าวันแล้วกันไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะ ประมาณห้าวันสำหรับการดองน้อยมาก <laughs> เดี๋ยวจะขยับไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งแล้วกันนะทุกคน ไปเปิดไปมีพันล้านด้วยนะ ไอ้ mission ไอ้นั้นผมก็ยังไม่ไปแลกเลยนะมันหมดเขตแล้วอะ <laughs> ผมอุตส่าห์เก็บตรงเก็บแต้มไว้ห้าวันตลอดห้าวันที่ผมเล่นเนี่ยหรือได้ห้าพันสามโอเคอยู่ อันนี้ได้มาอีกน่าจะพัน เอ็ม อยู่เจ็ดร้อยเองเหรอไม่ถึงพัน สองหมื่นแปดแล้วได้ประมาณ หกพัน เอ็ม นะ มีทั้งหมดหกสิบเก้าชิ้นเปิดได้แค่ห้าสิบสามได้ใครวะเนี่ยโอ้โหมหาเทพแม็กควายได้เวรอนมาด้วยป๊อกบาร์ผมมีแต่ตัวกากๆมีอะไรดีๆไหมเนี่ยเอ้ยนี่ไงมีสุ่มบวกห้านี่ไงบวกสามถึงห้านี่ไงสามถึงหกนี่ไงสุ่มบวกเจ็ดก็มีนะเดี๋ยวขอขายออกแป๊บหนึ่งเอ้ยมันมีขายไอ้นี่ด้วยนะครับมีขายแบบทั้งหมดเลยขายราคาต่ำสุดไปเลยแล้วกันนะทุกคนแบ่งๆกันใช้ <laughs> ใครอยากได้ก็มีออเบตันเดี๋ยวเสริมเข้าทีมนักเตะเลสเตอร์บวกห้าเอาวิบาลขายไปก่อนแล้วกันบวกสามดิวบุริฮอลบวกสี่ขายไปขายราคาให้ราคาต่ำๆไปเลยมันขายได้สูงสุดสี่สิบห้าตัวเยอะมากดีนะเว้ยไม่ต้องมากด enter enter รัวๆเนี่ยมันกดเลือกมาแบบนี้ไว้เลยอะนะครับแล้วเราก็เลือกราคาได้ด้วยนะครับเนี่ยขายจำนวนมากลงทะเบียนด้วยนักเตะลงทะเบียนด้วยราคาเริ่มต้นลงทะเบียนราคาที่เหมาะสมหรือว่าลงทะเบียนต่ำสุดสูงสุดเนี่ยผมขายต่ำสุดไปเลย สองพันสามร้อย ยืนยันรอประมวลผลเนี่ยเซดอฟขายออกเลยอยู่ไหนอีกฮาวิบานขายออกเลย ต่ำสุดนะอเล็กซานโดรเห็นไหมมันจะขายออกอัตโนมัติเลยถ้าตัวไหนที่มีคนตั้งซื้อไว้โอเคอู้ตอนนี้มีเวลาตีห้ายังมีคนมากดซื้ออยู่แล้ววะเนี่ยดิวส์บุริฮอออกไปอีกแล้ว สามพันแปดร้อย อันนี้มีกองเต้ที่ตั้งขายไว้ด้วยนะอุ้ยได้มา สามหมื่นสองพัน อุ้ยได้มาประมาณ หมื่น เอ็ม อุ้ย ไม่ถึงสัปดาห์ผมผมอ่าดองไอดีไม่ถึงสัปดาห์นะเอาจริงทุกคนผมเปิด เอส วี วี สามวันสองอันนะได้มา หมื่น เอ็ม เลยเหรอเมื่อกี้ สองหมื่นสองพัน นะอันนี้ สามหมื่นสองพัน ก็ต้อง หมื่น เอ็ม ดิ เฮ้ยทำไมได้เยอะจังอะทุกคนเอาเรื่องขายออกอีกแล้วไอ้ตีห้ามีคนนั่งเล่นอยู่แล้วทุกคนเนี่ย เดี๋ยวซื้อแฮร์รี่เคนเสริมเลยแล้วกันลุกแม่นลุกแม่นบวกห้า เจ็ดหมื่นถูกอยู่นะถือว่าถูกอยู่นะ ตัวนี้เก้าหมื่นเลย แฮร์รี่เคนน่าจะเป็นแสนตัวเนี้ยแสนแปดเห็นไหมราคามันโดดกว่ากันมากเลยนะ เฮ้ยลุกแม่นปีนี้เล่นหน้าเป้าเหรออยู่ทีมอะไรอ่ะเบอร์กาโมคือทีมอะไรทุกคนผมไม่รู้นะแต่ร้อยสิบด้วยเหมือนกันนะเนี่ยกับแฮร์รี่เคนเนี่ยแฮร์รี่เคนแพงกว่าหนึ่งหนึ่งแสนล้านเลยนะ ลุกแม่นเนี่ยประมาณแปดหมื่นอ่ะเจ็ดหมื่นหกแพงกว่าตั้งเยอะนะครับ เกินครึ่งเลยอ่ะแฮร์รี่เคนที่ผมเลงไว้นะเป็นปี บี ดับเบิลยู ซี แต่ไม่มีขายชิบหายแล้วตัวนี้ สี่หมื่นหกพัน หรอน่าสนใจอยู่นะตังกูไม่ถึงนี่หว่า <laughs> อู่พลังแฝง ปีนี้โคตรดี ทุกคนปี ดับเบิลยู ซี โคตรดีลองลงมาเป็นปีไหนอีกอะลินิเกอร์ก่อนไหมลินิเกอร์มีไหมไม่มีอังเดคามาลิกเหรอคามาลิก สี่พัน เองถูกมากเรียสมาเลสปีนี้เหรอเฮ้ยปีแคปมันก็เล่นดีแล้วนะปีแคป stat ร้อยสิบสี่ stat เท่ากันกับตัวนี้บวกห้า ลองดู บวกแปดอันนี้บวกห้า เฮ้ยปีแคปโอเคอยู่นะแต่ปียี่สิบสอง ยู ซี แอล ก็ดูดีอยู่นะ ใกล้เคียงกันนะไม่ได้แย่ ตัวนี้มียิงโค้งตัวนี้มีส่งไกลชอบเถียงกรรมการเอามาทำไมก่อนอืมมาเลสปีนี้เท่าไหร่อ่ะสองหมื่นแปดพันมันโอเคอยู่นะมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดโหโคตรแพงแต่ผมอยากได้กองหน้าก่อนอ่ะ ที่จริงอันนี้คามาริดปีนี้เล่นดีอยู่นะ บวกแปดแต่ผมยังไม่เคยใช้ปี ดับเบิลยู ซี เอ้ยไม่ใช่ดิ ปี ที เอส นะเดี๋ยวลองใช้ ที เอส บ้างแล้วกันเปลี่ยนเจสซี่ลินการ์ดปีนี้ status ดูดีกว่านะ เอช พี น้อยกว่าด้วยไม่รู้ว่าปีไหนเล่นดีกว่าแต่ปีนี้โคตรแพงเลย ดูดู status เทียบกันนะ ดับเบิลยู ซี กับ แอล โอ แอล นะดู ดับเบิลยู ซี ดิ ดีกว่าหลายอย่างเลยนะ เห็นไหม พลังแฝงก็มียิงไกลยิงโค้งด้วยแต่ตัวนี้จะได้ความเร็ว แอล โอ แอล เนี่ยจะได้ความเร็วที่เร็วกว่าเห็นไหม ใครอยากได้อันไหนก็เลือกเอาแต่ ผมเล็งตัวนี้ไว้แล้วกันนะ บี ดับเบิลยู ซี อยากเล่นฮาวิบานมากเลยแต่ไม่มีขายเว้ยทุกคนอินโกโลกองเต้ ของเต้ใช้ปีไหนดีทุกคน ปี บี ที บี ก็โอเคอยู่นะ แต่ไม่มีขายอีกแล้ว ปีนี้ก็เคยใช้แล้วเล่นดีอยู่เหมือนกัน แต่ status มันยังไม่สุดอะนะครับ มันยังไม่สุด มันใกล้เคียงเล่นใกล้เคียงกับปีนี้แหละ กับ เอ็ม โอ จี เนี่ย แต่มันจะดีกว่า ดีกว่านิดนึงไม่แย่นะครับ แต่มันแต่ เอ็ม โอ จี เนี่ย ใครที่ดูคลิปที่แล้วอะคือ เอ็ม โอ จี ปีนี้ผมซื้อไปใช่ไหมเล่นส่งไม่ตรง แต่เข้าปะทะโอเคเลยนะครับกองเต้ปีนี้ก็โอเคนะ บี ดับเบิลยู ซี โอเค ทุกคนผมได้ตัวที่จะเสริมแล้ว เป็นแฮร์รี่เคนปี ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที เอส แล้วกันนะอ่านราคาอาจจะ bug นะ ซื้อมาแล้วถ้าจะขายคือขายยาก ขายยากแน่นอน เต็มตลาดนะ ตอนนี้ ห้า ตัวต่ำสุดนะครับ เท่าที่ผมดูนะแฮร์รี่เคนส่วนมาก stat อ่าอะไรวะยูมูฟอ่าดาวอ่ะ มีแค่สามดาวนะ แต่ปีนี้สี่ดาวเว้ยนะครับ เริ่มต้นสี่ดาว บวกห้าก็ห้าดาวอ่ะ เนี่ยสามดาว ปี ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที เอส ยี่สิบสอง ที โอ ที เอส สี่ดาวนะ ยี่สิบสาม ที วาย สามดาว เอช จี สามดาว และ status มันก็ค่อนข้างโอเคนะ พลังแฝงก็เยอะด้วยนะครับ พลังแฝงดูดีกว่านะสำหรับพลังแฝงนะ ดูดีกว่าปี บี ดับเบิลยู ซี ด้วยนะ ปี เอช จี แต่ว่าปีนี้มันจะไม่มีพลังแฝงยิงโค้งเว้ย แต่เอาจริงมันก็ยิงดีแหละ ยิงเต็มข้อไปเลยไม่ต้องกดยิงโค้งก็ได้นะสำหรับเฮลิเคนนะยิงโค้ง หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยมันจะน้อยมากนะสำหรับปี ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที เอส แต่พลังการยิงอ่ะค่อนข้างดีนะ พลังการยิง หนึ่งร้อยเก้า เองเหรอ จบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่นะ ถ้าบวกห้าเนี่ยมันจะ status ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอดีนะ บวกห้าเวลห้า แล้วก็ team color บวกห้า เนี่ย status มันจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอดี แต่ราคามันเขาอ่าผมว่าน่าจะสูงไปนะ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูกับเบนเซม่า เบนเซม่าปี ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที เอส เนี่ยราคามันสูงกว่าเบนเซม่าอีกนะ เดี๋ยวดู status ใส่กันเลยเบนเซม่าความเร็วดีกว่านิดนึง หนึ่ง แค่หนึ่ง จบสกอร์เคนจบสกอร์ดีแค่หนึ่ง status เอ้ยแฮร์รี่เคนก็ดูดีกว่าอยู่นะ ดูดีกว่าหลายอันอยู่ พลังการยิง ยิงไกล เอ่อ เตะลูกโทษ อันนี้ไม่ต้องนับก็ได้นะครับ ส่งก็ดีกว่า ยิงโค้ง อ่ะ แค่นิดเดียว เบนเซม่ามีเลี้ยงบอลดีกว่า ควบคุมบอลได้ดีกว่า แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็สูสีกันอะทุกคน ไม่ได้ดีไปมากกว่ากันนะ แต่แฮร์รี่เคนมันแพงกว่า พลังแฝงเบนเซม่ามียิงโค้งนะ ตัวนี้ยิงโค้งดีอยู่แล้วนะเบนเซม่า เอาเป็นว่าคลิปนี้เสริมแฮร์รี่เคนแล้วกันนะทุกคน ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว เสริมมาเลยแล้วกัน สองหมื่นสามพัน จัดไป ได้มาแล้วกองหน้าตัวหนึ่ง กองหน้าอีกตัวหนึ่งอ่ะคลิปต่อไปต้องเป็นเสริมปีกแล้วแหละ เดี๋ยวรอดูริยันมาเลสน่าจะใช้ น่าจะซื้อเป็นริยันมาเลสนะคลิปหน้า คลิปนี้เสริมแฮร์รี่เคนมาแทนวาร์ดี้ พี เอ็ม โอ จี ครับ เงินเหลือประมาณ เก้าพัน ล้าน โอเค ขายแฮร์รี่เคนตัวนี้ออกไป ทีนี้ต่ำไปเลย แบ่งๆกันใช้น้อง อย่าไปคิดอะไรเยอะ อ่ะ เสริม อุ้ย เพิ่มมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เลยเหรอ status status เพิ่ม หก เลยนี่ ซื้อมาเมื่อกี้มัน status หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เอง แต่ในนี้บวก ห้า นะ เห็นไหมมันบวกแค่ ห้า นะ team color เนี่ยก็บวก ห้า นะทำไมเป็น หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วะ ปกติมันต้องเป็น หนึ่งร้อยสิบหก ดิ จาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อะ บวก ห้า ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยสิบหก ดิ เดี๋ยวนะ team color อันนี้บวก สาม silver บวก สอง อะไรเนี่ย เลสเตอร์ซิตี้ แชมเปี้ยนไม่มีแฮร์รี่เคนไม่ได้บวก แต่มันเป็นร้อยสิบเจ็ด อ่ะโอเคเพิ่มให้หกเลยนะ status ก็เพิ่มเวลเข้าไปอีกสี่เวลก็จะเป็น ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเอาเรื่องมีร้อยสามสิบไหมเนี่ยไม่น่ามีนะไม่มีครับจบสกอร์ต้องหาจบสกอร์เพิ่มหาในขับอะไรวะไม่ใช่ดิกองเชียร์ มันเพิ่มอะไรเข้ามาเยอะแยะอย่างเนี้ย อันนี้เริ่มใหม่เหรอ ไอดีนี้ผมเก็บอันนี้ไว้เยอะเลยนะผมจำได้ว่าผมเคยใส่ไปแล้วแต่มันให้ใส่ใหม่เหรอหรือยังไงนำมาใช้นำมาใช้นี่ไง มันต้องนำมาใช้ดิ กองหน้าอันนี้บูทอะไรอะ เพิ่มความอึดเพิ่มความอึดกองกลางเพิ่มความอึดกองหน้าเพิ่มความอึดกองกลางแล้วกันนะ สองพัน ใช้ สองพัน S เอส ซี อันนี้คืออะไรฝึกพิเศษอ๋อเราใส่ได้เหรอว่าเราจะเพิ่มอะไรใส่นี่ให้เฮลิเคนแล้วกันใช้ สองพัน เรามี ห้าพัน เลยนะมันบวกเท่าไหร่อ่ะฮะถ้าเราใส่ไปมันจะบวกเท่าไหร่ limit ค่าพลังในการฝึกสามอ๋อมันจะเพิ่มสามอุ้ยไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบดิเดี๋ยวนะดูแป๊บเฮลิเคนอันไหนมันเยอะสุดอ่ะให้มันสีแดงไปพลังเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบหก มีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไหมไม่มีว่ะ ไม่เป็นไรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอยู่นะถ้าใส่ครบสามครั้งไม่เอาดีกว่าเอาเพิ่มความเร็วให้เฮลิเคนดีกว่าโอเครอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้ามาดูหน้าต่างนี้อันนี้คือการอะไรอะโหมดอะไรนำมาใช้มงบอลบวกสามกระโดด อันนี้คือเราใช้ได้เหรอเอานี้แล้วกันนะฟรีคิกกับพลังการยิงไป อ๋อใช้อันนี้เข้าไปอีกใช้อันนี้อีก สองพัน แล้วเราก็จะฝึกฝึกอันนี้ไม่ได้อีกอะดิเพิ่มเพิ่มสองนะ status เพิ่มอีกสองเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเพิ่มให้เราไหม น่าจะเพิ่มแหละแต่ตอนนี้ ที ซี หมดแล้วต้องเก็บ เนี่ยถ้าเราจะอ่าใส่อันนี้เข้าไปอีกเราก็ต้องเก็บ ที ซี อีกเทคนิคกองกลางเทคนิคป้องกันใช้ สองพัน เหมือนกันนะเก็บจากไหนก็คือเก็บจากนี้ครับถ้าอยากได้ ที ซี นะครับถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยเราต้องรีใหม่ใช้เงิน หนึ่งแสน ในการรีอัปเกรดสำเร็จ ใช้งานเอเจนต์สำเร็จอันนี้จ่ายช่องในเกมได้สำเร็จ หรือว่าเรายังไม่ต้องกดรับก็ได้เว้ยทุกคนเราไปทำภารกิจเราไปเตะไว้เลยก็ได้เปิด manager ไว้แล้วก็เนี่ยมันจะขึ้นหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเรากดรับมันจะได้เลยนะแต่ผมไม่รับอันนี้นะครับผมจะเก็บแค่ ที ซี นะครับทุกคนเดี๋ยวรออันนี้แป๊บหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนาทีไม่ใช่สามนาทีเก้าสิบวิมันหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งนะครับพูดผิดขอไปด้วย ตอนนี้ status บวกให้อีกหนึ่งแล้วนะ มันจะบวกสองนะเพราะว่าเราเพิ่มไปสองแล้ว อันนี้ status ความเร็วนะไม่ใช่ค่าพลังรวมนะไม่ใช่ค่าพลัง overall นะบวกแค่ความเร็วนะอ่าอันนี้คือโหมดใหม่ขับล็อบบี้นี่ไงมันฝึกอ๋อคือมันฝึกพร้อมกันได้หกแค่หกตัวนะเราฝึกพร้อมกันได้แค่หกตัวเราก็ต้องรอให้ตัวใดตัวหนึ่งเสร็จแล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะครับลองเชียร์อันนี้ก็จะ buff อ่าเพิ่มความอึดให้กับตำแหน่ง อ่า เอ็ม เอฟ ก็คือกองกลางอะตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม แอล เอ เอ็ม อาร์ ดี เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม อะไรเงี้ยนะครับเออมันจะเพิ่มให้บวกหนึ่งความอึดนะครับ ถ้าเราถ้าเราเล่นไปจนถึง พักดีนะครับ ขีดอันนี้เต็มการฝึกเฮลิเคนเสร็จสิ้นแล้วอ่ะโอเคเนี่ยถ้าเราฝึกเล่นไปเรื่อยๆนะลงแรงหรือว่าเตะอะไรไปเรื่อยๆทุกคนมันจะเพิ่มให้ขึ้นถ้าขึ้นเป็นพักดีเลเวลแปดมันก็จะบวกความอึดสองดุดันสองโอเคอยู่นะโอเคเฮลิเคนสำเร็จครับก็บวกนี่ไงเมื่อกี้หนึ่งร้อยสิบสองนะเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่นะเดี๋ยวเข้าไปดูหน้าหน้าทีมตอนนี้มูลค่าทีมเพิ่มมาเป็น สามหมื่นเก้าพัน แล้วทุกคนเอ่อเพิ่มความเร็วนี่ไงมันจะบวกเป็นเจ็ดนะที่จริงมันบวกห้าหมดทุกอันเลยนะเนี่ย เห็นไหม status บวกห้ามีบวกแปดอันนี้คืออะไรเข้าสกัดเพิ่มแปดเข้าสกัดน่ามันน่าจะบวกไอจากอ่าเลสเตอร์นะ team color เลสเตอร์อันนี้คือความเร็วเห็นไหมการฝึกพิเศษเนี่ยมันจะขึ้นบอกบวกสองเห็นไหมทุกคน อ่าเดี๋ยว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 อันนี้เล่นทุกอ๋อดู status ทุกตำแหน่งโอเคเดี๋ยวลองไปเล่นสักตาหนึ่งมาดูประสิทธิภาพของเฮลิเคนกันทุกคนลีลามานานแล้วอ่ะไปเจอกันในแมตช์ครับผมมาดูกันว่าเฮลิเคนเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยจะเล่นดีหรือเปล่านะ skill move ห้าดาวนะทุกคน ปีอื่นแค่สี่ดาวนะแต่ปีนี้ห้าดาวครับไป เดี๋ยวลองเล่นดูครับ ฮัลโหลโหกว่าจะเคลียร์บอลได้นะ ลีลาโคตร ราชิตโอ้โหสไลด์ก่อนเลย
คริสเตียน เอริกเซน
โฟกน่าชนไปดี
หวังแล้วนะครับกับการ
ลีลานักกว่าจะเคลียร์บอลได้
บอลไปได้ไม่ดีครับ
ราชิด เกสซาว
ไปราชิเกตซาว
ราชิด เกสซาว
เกตซาวเรียบร้อย
ก็เรียบร้อยครับ
เฮลิเคน assist ครับผม กองหน้าจอม assist อยู่แล้วนะ <laughs> เฮลิเคนอะเอาจริง assist ให้ซอนซอน assist ให้เฮลิเคนอะไรเงี้ยเข้าขากันมาก อยู่กับสเปอร์ ชนไปดิกองเต้โอ้โห
และจังหวะ
ไปได้ไงวะ
นี้ไม่เป็นประตูครับ
เทพจอนโอ้โหจุดโทษ ว่าแล้วไงเทพจอนตลอดเลย เสียจุดโทษบ่อยมาก
โอ้เป็นประตูที่
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
โอ้โหแคสเปอร์ชไมเคิล
ตลอดเกมนี้นะครับ
ช่วยไปอีกหนึ่ง
เราเห็นกันหลายครั้งแล้วครับ เขาน่าจะเสียประตู
<laughs> เซฟเฉยทุกคน
เซฟได้หมดครับ
เดาถูกเฉย
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ
โฟฟาน่าเบียดไปดิโอ้โหเอาเรื่อง ลิเคนทะลุช่อง ยิงเลยล้ากันอือหือไม่เข้า
และได้สวยมาก
ไปดิ เทพจรเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เข้าหนักนะ ในกรอบเขตโทษอาจจะ
ราชิดเกซาว
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ
กวนมา ไง เอลิเคน โอ้โห ไม่ได้ เอ้ย นึกว่าออก
อ่าครับ
นึกว่าออกผม
ออกไปนะครับ
ผมกดข้ามรอแล้วนะเมื่อกี้ นึกว่าออดว่าสั้น ผมไม่ทันฮาแลนด์เลย เฮ้ย มันเร็วจังวะ
ครับลูกนี้ และเขาก็ยิงเลยครับเป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆ
ฮาแลนด์เร็วจังวะ โอ้โหวิ่งโคตรเร็ว กองหลังวิ่งไม่ทันสักตัวทุกคน เร็วมาก โอเค คุณแด ได้ไหม โอเค ได้อยู่
แฮร์รี่เคน
ราชิเกซาว โอ้โห อี มันทำไมมันรู้ว่าผมจะแตะไปอ่ะ มันวิ่งกลับไปรอแล้วนะ
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
โอเค
ซาว
ไป ยัสมาเลส
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
อือหือเซฟอีก
และเขาก็ยิงเลยครับ เซฟได้เวลาเลยครับ
โอ้โห โดนอีลิกเซนปีธรรมดาชน กระเด็นเลย ตามหน้า อะไรวะ ดิวบูริฮอปีสปอตไลท์บวกห้า โดนอีลิกเซนปียี่สิบสอง ธรรมดาชน
เอาละครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับ
ใช่ไหมปียี่สิบสองธรรมดาไหม
ยังไม่แน่ที่เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ และลูก
โอ้โห โคตรเซฟดูดิ
ได้สวยมากครับ
เชี่ย เซฟเกิน บางทีอะ
เขาก็อยู่ใกล้ๆลูกบอลนะครับ
เนี่ย อีลิกเซนปีธรรมดานะทุกคน
ยิงประตูแบบนั้นได้ยังไง
มันชนผมได้ไงวะ
สามตัวเนี่ยหมดสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ
และได้ลุ้นประตูครับ
โอ้โห ราชิดเกสซาว มันถนัดซ้ายนี่หว่าผมลืม ล็อกเข้าขวาอย่างเดียวเลยกู <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะ สำหรับแฮร์รี่เคนของเราที่ซื้อมา ยังไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพเท่าไหร่นะ คลิปนี้นะ เพราะว่าเล่นแค่แมตช์เดียว <laughs> คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับซีรีส์ ฟูลทีม เลสเตอร์ ซิตี้ นะครับ เสริมแฮร์รี่เคนนะตัวนี้ อ่า คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าจะเสริมตัวไหนนะ อ่า เวลตอนนี้เวลสอง ความเร็วเพิ่มอีก อ่า ลองใส่เวลไปดู ความเร็วก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด นะทุกคน บวกเยอะมาก โอเค ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ใครชอบนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันเนาะ โอเค ใครที่อยากให้ผมรีวิว ไอ ดี ให้ส่งมาที่แฟนเพจ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว